สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิบวิธีเลิกยึดติดกับอดีตเพราะปัจจุบันเปลี่ยนแปลงเสมอ เมื่ออดีตกลายเป็นพันธนาการ ทุกคนล้วนมีอดีตเป็นของตัวเองบางครั้งอดีตเป็นความทรงจำอันแสนงดงามที่ทำให้ใจยิ้มได้เมื่อหวนคิดถึงแต่ในอีกหลายครั้งอดีตกลับกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนเป็นความรู้สึกค้างคาเจ็บปวดหรือความเสียดายที่ยากจะสลัดออกจากใจได้ เราอาจเคยพลาดพลั้งเคยสูญเสียเคยเสียใจหรือแม้แต่เคยมีช่วงเวลาที่ดีจนไม่อยากปล่อยให้มันผ่านพ้นไปความรู้สึกเหล่านี้ไม่ผิดแต่หากเรายังคงยึดติดอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราอาจกำลังพลาดสิ่งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ปัจจุบันซึ่งเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจหัวใจของตัวเองอย่างอ่อนโยนผ่านแนวคิดทางจิตวิทยาและวิธีปฏิบัติสิบวิธีที่จะช่วยให้คุณค่อยๆปลดปล่อยตัวเองจากอดีตและก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ อย่างมีสติและเข้าใจตนเองมากขึ้น เพราะในทุกขณะของปัจจุบันย่อมมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเสมอ วิธีที่หนึ่งยอมรับว่าอดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ความคิดต่ออดีตเปลี่ยนได้เสมอ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรายึดติดกับอดีตอย่างแน่นแฟ้นคือความรู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น หรือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันคงทำให้ดีกว่านี้ คำพูดเหล่านี้เต็มไปด้วยความเสียดายและการตำหนิตัวเองอยู่ลึกๆแต่ในความเป็นจริงอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วไม่มีใครสามารถแก้ไขได้อีกไม่ว่าเราจะนึกถึงมันซ้ำกี่ครั้งก็ตาม สิ่งที่เราทำได้คือเปลี่ยนวิธีที่เรามองอดีตนั้นจากการมองด้วยความเจ็บปวดให้มองด้วยความเข้าใจจากการโทษตัวเองให้หันมาให้อภัยตัวเองและเรียนรู้จากมันแทน ลองถามตัวเองว่า ตอนนั้นฉันรู้ดีที่สุดแค่ไหน ฉันทำดีที่สุดแล้วหรือยัง วันนี้ฉันได้เติบโตจากเรื่องนั้นแค่ไหน จิตวิทยาเชิงบวกชี้ว่าคนที่สามารถเปลี่ยนมุมมองต่อเหตุการณ์ในอดีตได้อย่างสร้างสรรค์ จะมีความยืดหยุ่น ทางจิตใจมากขึ้นและใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างสงบสุขมากขึ้น การให้อภัยตัวเองและเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นเพียงหนึ่งในบทเรียนของชีวิตคือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางอดีตที่แท้จริง เพราะเราจะไม่มีวันเปลี่ยนอดีตได้แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเราในวันนี้เพื่อไม่ให้มันมีอำนาจเหนือตัวเราอีกต่อไป วิธีที่สองหยุดถามคำถามที่ไม่มีคำตอบเช่น ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉัน หลายครั้งที่เราติดอยู่ในอดีตเพราะในใจยังมีคำถามคาใจ ที่ไม่เคยได้รับคำตอบโดยเฉพาะคำถามที่สะท้อนความไม่ยุติธรรม เช่น ทำไมเขาต้องทำกับฉันแบบนั้น ทำไมฉันถึงต้องเสียสิ่งนั้นไป ถ้าฉันทำต่างออกไปมันจะดีกว่านี้ไหม คำถามเหล่านี้วงเวียนอยู่ในหัวเหมือนเข็มที่วนซ้ำบนแผ่นเสียงที่ขาดแม้จะฟังครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่มีท่วงทำนองใหม่ ให้ได้ยิน เพราะความจริงก็คือ บางคำถามไม่มีคำตอบที่แน่ชัด หรือไม่มีคำตอบเลย นักจิตวิทยาเชิงบำบัดมักแนะนำให้เรายอมรับความไม่แน่นอนในชีวิตให้ได้ เพราะเมื่อเรายอมรับว่า เราอาจไม่มีวันเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราจะเริ่มปล่อยวางความพยายามที่จะหาคำอธิบายให้ทุกเรื่อง และหันมาใช้พลังงานใจที่มีอยู่จำกัดกับปัจจุบันที่จับต้องได้แทน ลองเปลี่ยนคำถามจาก ทำไม เป็น แล้วตอนนี้ฉันอยากดูแลใจตัวเองยังไง เพราะคำถามแบบใหม่ จะไม่ดึงคุณกลับไปจมกับอดีตแต่มันจะพาคุณค่อยๆเดินหน้า อย่างนุ่มนวลและมีเป้าหมาย การยอมรับว่าเราจะไม่มีคำตอบสำหรับทุกเรื่อง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือจุดเริ่มต้นของการมีสันติในใจ วิธีที่สามอย่าให้ความทรงจำหลอกเราว่ามันดีกว่าความจริง บางครั้งเราไม่ได้ยึดติดกับอดีต เพราะมันเจ็บปวด แต่เพราะมันเคยงดงาม เราอาจหวนคิดถึงช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพัน หรือความสำเร็จที่เคยมีแล้วเปรียบเทียบกับวันนี้ที่อาจยังไม่เป็นอย่างใจ และในความรู้สึกนั้นเราเผลอลืมไปว่าแม้ช่วงเวลานั้นจะดีเพียงใดแต่มันก็ผ่านพ้นไปแล้ว และอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เรานึกถึงในวันนี้ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า ROSY Retrospection หรือการมองอดีตด้วยแว่นตาสีชมพูเป็นกระบวนการทางจิตที่ทำให้เราจดจำอดีต ในแบบที่สวยงามเกินความเป็นจริงเป็นนกลไกปกป้องตัวเองอย่างหนึ่งของสมอง เพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงไม่มีช่วงเวลาใดที่สมบูรณ์แบบมีทั้งสุขและทุกข์ปนกันเสมอ การตระหนักว่าความทรงจำไม่ใช่ข้อเท็จจริงเสมอไป จะช่วยให้เราไม่หลงทางในอดีต ไม่เอาอดีตมาเป็นมาตรฐานที่ทำให้ปัจจุบันดูน้อยค่า ลองกลับมาถามตัวเองว่า ตอนนั้นฉันรู้สึกดีจริง หรือแค่จำว่าเคยรู้สึกดี สิ่งที่ฉันมีในวันนี้มีอะไรที่ดีกว่าเดิมไหมเพียงแต่ฉันยังมองไม่เห็นมัน การฝึกอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ปล่อยให้ความทรงจำมาบงการอารมณ์คือการให้เกียรติ ช่วงเวลานี้ของชีวิต และคือก้าวที่สำคัญของการปล่อยอดีตไว้อย่างอ่อนโยน เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในอดีต หรืออนาคตแต่อยู่ในปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่กับมัน วิธีที่สี่ฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงด้วยสติและความอ่อนโยน การยึดติดกับอดีตบ่อยครั้งไม่ใช่เพราะเราอยากจะจมอยู่กับมัน แต่เพราะจิตใจของเราไม่รู้จะอยู่กับอะไร ในตอนนี้เราเลยกลับไปหาสิ่งที่เคยคุ้นเคยแม้มันจะเจ็บปวดก็ตาม การฝึกสติคือเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับ ช่วงเวลานี้อย่างอ่อนโยนไม่ด่วนตัดสินไม่วิ่งหนีไม่จมปลัก เพียงแค่อยู่อย่างรู้ตัว ลองเริ่มง่ายๆด้วยการสังเกตลมหายใจ หายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออก หรือใช้ชีวิตประจำวันให้ช้าลงเล็กน้อย เช่นขณะดื่มน้ำลองสังเกต รสชาติความเย็น หรือความรู้สึกที่น้ำไหลผ่านลำคอโดยไม่ต้องรีบร้อน สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อยแต่เป็นการฝึกให้ใจของเราค่อยๆปักหลักในปัจจุบันมากกว่าปล่อยให้มันล่องลอยกลับไปหาความทรงจำเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า นักจิตวิทยาจำนวนมากชี้ว่าการฝึกสติอย่างสม่ำเสมอช่วยลดอาการวิตกกังวลซึมเศร้าและช่วยเพิ่มระดับของความพึงพอใจในชีวิตเพราะมันทำให้เราตระหนักว่า ชีวิตจริงของเราไม่ได้เกิดขึ้นในอดีต หรืออนาคตแต่มันเกิดขึ้นที่นี่ตอนนี้ทุกลมหายใจ วิธีที่ห้าตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อสร้างทิศทางใหม่ การตั้งเป้าหมายในชีวิตไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีแรงผลักดันในการดำเนินชีวิตแต่ยังช่วยให้เรามีทิศทาง ที่แน่ชัดไปข้างหน้าเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในปัจจุบัน จะทำให้เราไม่กลับไปยึดติดกับอดีตที่ไม่มีทางกลับไปอีกต่อไป เป้าหมายสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นการพัฒนาทักษะใหม่ๆหรือการสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่ดีต่อชีวิตตัวอย่างเช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ๆในอาชีพ ฝึกจิตใจให้มีสติทุกวัน มุ่งมั่นในการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีพลังในการเดินหน้าไปตามนั้นจะทำให้ความคิดถึงอดีตที่เจ็บปวดลดน้อยลง เพราะเราจะเริ่มรู้สึกว่าอนาคตที่เรากำลังสร้างนั้นสำคัญกว่าทุกสิ่งที่ผ่านไปแล้ว วิธีที่หกเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม หรือการยอมแพ้แต่หมายถึงการยอมรับว่าในบางเรื่องเราควบคุมไม่ได้และไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น หากยังคงฝืนอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ก็เหมือนกับการแบกภาระที่หนักเกินไปทำให้จิตใจของเราอ่อนล้าและยากที่จะมองเห็นโอกาสในปัจจุบัน การปล่อยวางคือการยอมรับความเป็นจริงและให้ใจของเราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ วิธีที่เจ็ดใช้ชีวิตให้เต็มที่ในแต่ละวัน การมีชีวิตที่สมบูรณ์ไม่ใช่แค่การสะสมความทรงจำในอดีตที่ดีเท่านั้นแต่คือการใช้ชีวิต ให้เต็มที่ในทุกๆวันของเราทุกการกระทำที่เราทำในวันนี้คือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ในอนาคตและเป็นสิ่งที่เราจะมองย้อนกลับไปด้วยความภาคภูมิใจในวันข้างหน้า เริ่มต้นจากการตั้งใจทำสิ่งที่รักหรือทำสิ่งที่มีความหมายให้มากขึ้นเช่น การใช้เวลากับคนที่เรารัก การทำสิ่งที่สนุกสนานและไม่เครียดเกินไป การช่วยเหลือผู้อื่น ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้เกิดจากการย้อนกลับไปหามันในอดีตแต่เกิดจากการสร้างมันในปัจจุบัน วิธีที่แปดเรียนรู้จากความเจ็บปวด ไม่มีใครในโลกที่สามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดได้แต่ความเจ็บปวดนั้นสามารถเป็นครูที่ดีที่สุด ให้กับเราในชีวิตการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและเรียนรู้จากมันจะช่วยให้เราก้าวข้ามมันไปได้ แทนที่จะจมอยู่ในความเศร้าโศกหรือความผิดหวังในอดีตลองเปลี่ยนมุมมองมองความเจ็บปวด เป็นโอกาสในการเติบโตใช้ความผิดพลาดเหล่านั้นเป็นบันไดที่จะพาเราไปยังจุดที่ดีกว่าเดิม ความเจ็บปวดคือครูที่ให้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต และเมื่อเรายอมรับมันเราก็จะปล่อยให้มันผ่านไปอย่างนุ่มนวลและเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง วิธีที่ เก้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในปัจจุบัน บางครั้งการยึดติดกับอดีตมาจากการที่เราขาดความสัมพันธ์ที่อบอุ่น หรือการสนับสนุน จากคนรอบข้างการมีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตปัจจุบัน จะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ลองลงทุนในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เรารักเช่น การใช้เวลากับครอบครัวหรือเพื่อนและหากเป็นไปได้ลองสร้างเครือข่าย สนับสนุนในที่ทำงานหรือในชุมชน ที่สามารถแบ่งปันเรื่องราวกันได้ เมื่อเรามีคนที่เข้าใจและสนับสนุนในปัจจุบันความคิดถึงอดีตที่เจ็บปวดจะลดลงไปอย่างมาก วิธีที่ สิบ สำนึกในความขอบคุณ การฝึกสำนึกในความขอบคุณจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีในปัจจุบันมากขึ้น และลดการยึดติดกับอดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ทุกวันก่อนนอนลองจดสิ่งที่คุณขอบคุณในวันนี้เช่น ขอบคุณสำหรับความสุขที่ได้สัมผัส ขอบคุณสำหรับการเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือขอบคุณสำหรับคนที่รัก และสนับสนุนคุณ การขอบคุณในสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน จะทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น และทำให้เรามีความสุขในทุกๆวัน